ให้กำลังแรงใจนะครับผมขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่น้องแฟนเพลงนะครับผมสุขุสุขคนสมองสุบอลนะพี่น้องเด้อ คิวงานยังมีพอว่างนะครับผมเดี๋ยวบ้าเบิร์ดบ้าเบิร์ดขออนุญาตเอาของไว้แป๊บหนึ่งพี่น้อง คิวงานยังมีพอว่างนะครับผม พี่น้องนะครับผมผู้ใดที่อยากให้ลูกหลานมาล่ำเสียมูนุบุษกรนะครับผมไปร่วมสมโภชนะครับผมในงานต่างๆนะครับผมติดต่อได้เลยพี่น้องเด้อติดต่อบอลนุได้เลยนะครับผมเดือนหน้ากระว่างสามงานพี่น้อง เดือนฮื้อกระว่างสามงานเดือนนี้นะครับผมตารางงานนะครับผมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับผมในตารางเป็นเป็นวันว่างนะครับผมแต่ว่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมีงานแล้วนะครับผมยี่สิบอยู่เราเหี่ยวน้องอ่าจังหารร้อยเอ็ดพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดอยู่กับมาลาใสบรรพ้นงามกาฬสินธุ์นะครับผมขอบพระคุณเสียเสียแอร์ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นทีมคอตูมนะครับผมทีมคอตูมกำลัง เสียบคนเสียบพี่น้องมืออื่นเล่นอยู่ใส่ครับผมลูกเบิร์ดกดไลค์กดแชร์ให้เราลูกขอบพระคุณนะครับผมมีมืออื่นอยู่ใส่นอกปะเนี่ย มือหนองวัวซออ๋อมือหนองวัวซออุดรธานีครับผม ครับ สวัสดีลูกเบิร์ดสวัสดีครับผมอยากให้ถึงวันที่สิบแปดเร็วจังค่ะเจอกันนะครับผมเจอกันนะพี่น้องเด้ออันนี้ทีมคอสตูมนะครับผมเบื้องหลังความสวยงามของเราในคืนนี้นะครับผม นี่ ออนลาออนเพียครับบ่มีแห้งมุ้ยกระลังบ่สดชื่นพี่น้องต้องกินตัวนี้เลยนะครับผมเครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที นะครับผม โอ ที Energy Drink นะครับผมสิบบาทพี่น้องหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับผมเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีพี่น้องขอละสิบบาทด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเหนื่อยล้าบ่มีแห้งพี่น้องอยากสดชื่นเมืองกึ่งตาสว่างนะครับผมนี่เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมของแท้ของดีนะครับผมเครื่องดื่ม โอ ที Energy Drink นะครับผมพี่น้อง ทีมขอตู่พ่อตอนนี้พี่น้องเบื้องหลังความสวยงามนะครับผมกำลังเสียบคนเสียกระบะพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดนะครับผมคืนนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อไล่สุดมาเลี้ยงนี่พี่น้องอย่าลืมเขามาให้กำลังแรงใจครับลูกหลานมาล่ำเสียมนุษย์พศกรครับอีบอยแม่ผู้ใดที่บอสามารถเดินทางมาจนถึงบริเวณหน้าเวทีนะครับผมพี่น้องทางไกลพี่น้องต่างประเทศพี่น้องนอกโลกนะครับผมจิ้มลิงก์ล่างเลยนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมรับชมกลุ่มปิดน้ำกัดสอดแจงนะพี่น้องเด้อนี่นะครับผม ทีวีทีมขนเฮาอันนี้จะเป็นรถบ้านบอสนุนะครับผมน้องอ้ายมาฮอดแล้วพี่น้อง อีหลาหน่อยกับน้องกังฟูนะครับผมมาหอดแล้วเด้อเรื่องรถบ้านเนี่ยนะพี่น้องกำลังนอนพักผ่อนอยู่ครับผม ด้านหลังนี้จะเป็นในส่วนของเต็นท์ศิลปินนะครับผมเต็นท์ศิลปินเดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิกจะเข้าหนึ่งก่อนพี่น้อง ข้างหลังนี้จะเป็นในส่วนของของเต็นท์ศิลปินนะครับผมนี่ อันนี้เต็นท์ศิลปินพี่น้องเต็นท์ศิลปินเต็นท์น้องเวฟอันถ้าผู้สิบเป็นร้านค้ากร้านแพร่พี่น้องพูด ราคา ร้านค้ากระน้ำแพร่พี่น้องอยู่ทางคุณนะครับผม นี่ เต้นศิลปินนะครับผมน้องวีต้านี่พี่น้องเต้นศิลปินเมื่อเลยพี่น้องเมื่อนี้หลังอาหารเฮาอยู่อยู่ข้างอยู่ข้างหลังอาหารเฮาเป็นศาลาพี่น้องนี่ ในศาลานี้จะมาจะมีการพักผ่อนได้พี่น้องลูกหลานเฮากับเขามาอยู่นี่แหละพี่น้อง ขันหนาวขันหนาวยังมาแรงกับเขามาอยู่ในนี่กันเลยได้พี่น้องนี่ครับผม ดีดีพี่น้องมันนี่พี่เนี่ยพี่น้องเต้นศิลปินเฮาครับผม เนี่ย สิบแปดมาเรียนภาคกลางอยู่ที่วัดโกกากเจอกันวัดโกกากวันที่สิบแปดนะครับผมสมุทรสาครนะครับผมอยู่สมุทรสาครเด้อ วันที่สิบเก้าหัวพี่น้องครับผมวันที่สิบเก้านะครับผมอยู่ที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ และระยะทางจากงานวันที่สิบแปดกับวันที่สิบเก้าพี่น้องห่างกันเกือบหกร้อยกิโลอีกแล้วนะครับผมเสื้อผ้าแห้งพี่น้อง สิบแปดวัดโกกากสมุทรสาครสิบเก้าอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษพี่น้อง ระยะทางเกือบหกร้อยกิโลครับผม เอออันนี้จะเป็นเตียศิลปินเด้อนี่ ทีมเวทีเฮากำลัง ติดตั้งไว้ที่พี่น้องนะครับผม อีกจักหน่อยพี่น้องศิลปินเฮานะครับผม ทับศิลปินเฮานะครับผมพระเอกนางเอกกำลังจะ เข้ามา หลังเวทีพี่น้อง คืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมปอปอกับเทนนอนพี่น้อง กับสุดยอดคอนเสิร์ตและเมืองต่อกรทำนองขอนแก่นนะครับผมหมอลำเสียงโมโนวสกร ชมลำสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อหน้างานขายดอกไม้พี่น้องหน้างานปากดอกไม้ดอกละยี่สิบบาทนะครับผมปากดอกไม้ดอกละยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
หยอกเนี่ย หยอกพยุงเด็กซื่อๆนะ เอาพยุงเด็กหัวเนี่ย อ่าเดี๋ยวสิรับเนาะเนี่ยท่าน
พี่แบงค์นะครับผม
หลายๆคนคุณโยม เนี่ยได้มาช่วยกันพระด้วย
ทีมทีม ทีมห่านมิกครับผมทีมไฟ
อ่าหลวงพี่พระครูเกษตร
นะครับผม
ท่านไม่เคยทิ้งเลยตั้งแต่อาจารย์มาประชุม
แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมสาดเต็มนาบ้าน
คุณโยมทั้งหลาย หาพระใส่ใจงานแบบนี้
สาดเต็มนาบ้านมาสั่น สาดเต็มเดินเด้อพี่น้องเด้อสาดจะว่าเต็มเดินแล้วนะครับผม
นี่แหละคือดีที่สุดแล้ว หลวงพี่พระครูเกษตรเนี่ยไปที่ไหนอยู่ที่โน่น
มาเด้อพี่น้องบ้านว่างม่วงนะครับผมบ้านว่างม่วง
แกก็ช่วยอาจารย์ตลอด
ตำบลหนองพ้นงามนะครับผมอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อดอกไม้ดอกละสิบบาทนะครับผม
แกจะ แกจะ พูดง่ายๆว่าต่างคนต่างเคารพกัน หลวงพี่พระครูว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้นหลวงพี่พระครูว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้น
เข้าชมรำซอดแจ้งนะครับผม นี่ สาจะว่าเต็มแล้วพี่น้อง
นี่คือความสามัคคี
อีพ่ออีแม่เขามานั่งกินเขาพี่น้อง
ของคณะสงฆ์เรา
มากินเขานั่งปูสาดปูเสือถาฟังลองฟังลำ
เพราะนั้น ผมมาอยู่กับหลวงพี่พระครูเกษตรไม่ผิดหวัง
รถ ทีมไฟทีมเวทีถนออกจากนะฮะอยู่พี่น้องพุ่นนะ
รองอำเภอลูกที่หนึ่งไม่ผิดหวัง
พุ่นนะ
ในลูกที่สองคุณโยม ลูกที่หนึ่งนี้ไม่ค่อยได้มา
นะ
เมื่อวานนี้มาแป๊บๆผมไปเห็นอยู่ตอนออกไป
คณะกรรมการมายางขายดอกไม้นะให้อีแม่เฮานะครับพี่น้องพุ่นนะ
เพราะนั้นก็ถือว่า
ดูอยู่สมุทรสาครจ้าสวัสดีพี่น้องทางสมุทรสาครด้วยครับผม
ญาติโยมทุกท่าน ไม่ว่าเป็นพระ ถ้าเป็นพระถ้าอยู่กับผมอย่างนี้
สัญญาณชัดเจนไหมครับผมพี่น้องทางไก่
ผมก็ให้ความเคารพ
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมบัตรกลุ่มเปลี่ยนราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อพี่น้อง
ผมให้ความนับถือ หลวงพี่อ้อเหมือนกันอันนี้ก็อ๋อไม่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 ธรรมดา
จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศ
ตัวเล็กใจใหญ่สูงน้อยลมแรง
หน้าเวทีเฮ้าตอนนี้นะครับผม
เป็นพระที่ได้ช่วย
อีพ่อไอแม่มานั่งถ่าตั้งแต่รถไฟรถเวทีนอกจากหน้าห้านอยู่พี่น้องพุ่นนะ
นี่แหละ ญาติโยมต้องมองดูนะถ้าจะถวายพระ
สายแต่ว่าเต็มเดินแล้วครับผม
ญาติโยมมองดู ว่าพระองค์ไหนเราจะถวายเยอะพระองค์ไหนเราจะถวายน้อย
บรรยากาศหน้างานนะครับผม กลุ่มปิดบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมพี่น้องนะครับผมพี่น้องทั้งไก่นะครับผมพี่น้องที่บ่สามารถเดินทางมาจอดถึงบริเวณหน้าเวทีใดนะครับผม
เราดูพระช่วยงานเรา เห็นท่านเหนื่อยไหมองค์นี้ คณะกรรมการเราปล่อยในเรื่องนี้
จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อพี่น้องเด้
อาจารย์เอาพระช่วยงาน
อ
เราจะถวายพระถวายองค์เนี้ย
จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมเขามาให้กำลังแรงใจครับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงหมูนุพุทธกรนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้อง
ถ้าช่วยเรามาตั้งแต่แรกแต่แรกแล้ว มาให้ดูเดียวแต่หน้าเหนื่อยหน้าถวาย
คุ้มแท้แน่นอนพี่น้องครับผมขึ้นนี่หน้างานปากดอกไม้ดอกละยี่สิบบาทนะครับผมชมลำสอดแจ้งพี่น้อง
เราคิดดู องค์ที่มาบวชเราไปแล้ว องค์ที่ยังไม่ได้คืออยู่กับผมเนี่ย
อากาศกำลังดีพี่น้องตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องยังเราเบิ่งบรรยากาศหน้างานกันแล้วกันนะครับผม
อยู่กับอาจารย์เนี่ย ไม่ได้อะไร เนี่ยเราพิจารณากันดูอีกทีหนึ่ง
งานฟรีหรือคะ ร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามนะครับผมปักดอกไม้ก่อนเข้างานดอกละยี่สิบบาทนะครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศหน้าห้านพี่น้องบรรยากาศหน้างานหน้าวัดพี่น้อง
นะ อาจารย์ไม่เน้นเลยถ้าพระช่วยงานอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะเน้น คือจะไม่เสียดาย ว่าแต่เขาช่วยงานเรา
มีหอดภูเขาพี่น้องอยู่ใกล้ภูเขานะครับผมวันนี้
เนี่ยเพราะนั้นก็ถือว่าคณะกรรมการของเราเหมือนกัน
บรรยากาศดีมากนะครับผม
อย่างอาจารย์เห็นทุกคนมาช่วยงานอาจารย์เนี้ย
อยู่ใกล้บ้านผมครับมาเด้อครับผม
แต่ผู้ใหญ่มาหาอาจารย์ทุกวันทุกวัน
ดูอยู่ราชบุรีค่ะ
มาหาไม่มาหาธรรมดา อ่าทำบุญด้วยอะไรด้วย
ดูอยู่ราชบุรีครับสวัสดีพี่น้องทางราชบุรีนะครับผม
เราเห็นแล้วเรามันก็พอพอใจ
บรรยากาศหน้างานตอนนี้ร้านค้าร้านขายกันหลายๆพี่น้อง
พอใจ พอพอใจแล้วเราอยากให้กินอะไรเราก็อยากให้กิน
นี่
เราไม่เสียดาย
บรรยากาศดีมากนะครับผมอยู่หน้าเขาพี่น้อง
เพราะเขาช่วยเราเต็มที่
นะครับผมนี่
นะคุณโยมนะ
บ้านวังม่วงนะครับผมบ้านวังม่วงตำบลหนองพลงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
อ่าโยมแม่สวัยมาแล้วเหรอ
เดินทางใหม่กำลังแรงใจลูกหลานมาล่ำเสียงโมโนพศกรนะครับพี่น้องคร
แม่สวัยมาแล้ว อันันี้ผู้ช่วยอะไร
บผม นี่
ผู้ช่วยบ้านไหนจ๊ะ ชลบสมหวังได้เอ็มร้อยลิโพยัง เดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวอาจารย์จัดให้
บัตรเท่าไหร่น้องเบิร์ด บัตรเท่าไหร่น้องเบิร์ดบัตรหน้างานปักดอกไม้นะครับผม
อ่าดี ไม่เคยผิดหวังเลยใช่ไหม
ปักดอกไม้ยี่สิบบาทนะครับผม
เป็นแต่สมหวังอย่างเดียวนะ
ยี่สิบบาทครับพี่น้อง
อ่าวันนี้
ร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามนะครับผม
ญาติโยมยอมแม่สวัยก็มาแล้ว
บริเวณหน้าห้านยังมีพื้นที่พี่น้อง
เปลี่ยน